มันก็ไม่เขิมเจียวเขิม ลูกไอ้มีนี่นะอีลูกนี่แหละนี่
จับ2ครับ2นะครับ
ระวัง
คือปลาอยู่นี่ เกือบ
ครับฟาวล์ครั้งที่1ครับ นักกีฬายืนครับ
ตื่นเต้นมันเนาะ
ตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> วิ่งไง
เข้าที่ ระวัง
ออกตัวมาแล้ว กำกำกึ่งกึ่งกำกำกึ่งกึ่งดูไม่ออกครับผ่านครึ่งทาง30 เมตรไปแล้วเริ่มฉีก และ นอนเลยครับ ไปเรียบร้อย2ลำดับที่ครับในพวกที่3ต่อไปเราจะขยับเส้นชัยนะครับไปที่ระยะ80 เมตรครับปฐมวัยชาย